รอหยิบค้นเงินอยู่เนี่ย
เดี๋ยวมากันแล้วพี่โนดมากันแล้ว
แล้วนะคนตัวที่ว่าไต่มาที่เลยจะมีไต่มากลับไปแล้ว
แล้วแต่เขา แล้วแต่เขาไม่ได้ว่าอะไร
เขาบอกว่าเขาบอกให้
ป้าหิวไอติมไหมอยากกินไอติมไหม
ไม่อยากแล้วนะ
ผมอยากกินไอติมป้า
ไม่ต้องมาบอกแล้วนะ
เอ้าไม่ใช่ผมถามว่าป้ากินไอติมไหมแล้วร้อนนะ
ผมไม่ต้องมาถาม
ก็ผมเป็นห่วงป้าก็เลยนั่งอยู่กับป้าไง
นี่เดี๋ยวมากันเต็มเลยศักนินรัตดาวัฒนาดานในมันไม่กิน
ป้ากินไอติมไหมกินไอติมไหม เหรอแต่ผมอยากกินนะ
มันก็เรื่องของคุณเป็นไรล่ะ
อ๋อผมไม่มีตังค์อะป้า
ไม่มีก็ไม่ต้องแดก
ขอยืมยี่สิบเอง
โอ้ไม่ต้องมาขอยาม
ก็อยากกินไอติมมา
โอ้ยกูไม่ได้มีมากมายอย่างพูดแล้วนะ
ก็ใครใครยืมแค่ยี่สิบ
เอ้ยไม่ต้องมายืมแล้วนะเดี๋ยวคนก็ พระก็จัดสรรให้โดนอัตโนมัตินะ
อยากกินไอติม
ไม่ต้องมาพูด
อ่าดูนะฮะวันนี้มีเงินฮะพอมีเงินตะกิดอะไรไม่ได้เลยตะกิดปั๊บของขึ้น
เฮ้ย พูดอย่างนี้ให้ตายเลย
นี
เห็นไหมตะกิดไม่ได้ตะกิดแล้วของขึ้น
่
โอ้กูไม่ได้มีเงินมากมายอย่างนี้เลยพูดนะ ไปเข้าห้องน้ำ
อะไอ้นะจะเข้าน้ำเหรอไปไปถูกเปล่าเดี๋ยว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 พาไป
<laughs> เข้าน้
กูไปถูก
ไม่แต่ต้องต้องหยอดเหรียญนะห้องน้ำตรงเนี้ยยี่สิบนะ
สนตีนเนี่ย
อ้าว
ำเอาเอาเอากระเป๋า
ไม่
กลัวเจ้าเจ้าของดั้งเดิม
ฝากไว้ก่อน
อ๋อ
นะ
อาใคร
อ๋อเหรอ
ศักนินรัตดาวัฒนาดนัยมโนรัตนาวัฒนาใสลุง
พาไปเข้าห้องน้ำหน่อย เอากระเป๋าฝากหมอปลาไว้ก่อน
กูไม่ฝากหรอกนะมึงอย่ามาปากออกออกปากอย่างนี้นะ
ไปเดี๋ยวพาไป
ไม่ไปลงไปเถอะ
ไม่นั่นขอยืมยี่สิบก่อน
โอ้ยพูดอย่างนี้นะเนี่ยมาจ้องกันแล้วนะกวักมือเรียกเรา
อยากกินไอติมผมอยากกินไอติมป้ามันร้อนๆมันขาดอยู่ยี่สิบบาทยืมก่อน
มันก็ไปแดกของคุณคุณสิ เอ้ ย เดี๋ยวมากันหมดพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนิน
ตะกิดไม่ได้วันนี้ตะกิดไม่ได้พอมีตังค์ตะกิดไม่ได้
ก็ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวมากันเต็ม
ยืมยี่สิบยืมยี่สิบ
ไม่ต้องมาพูด
ไปไอโน่ไอโน่อยากกินไอติมไม่มีตังค์
เอ้ยไม่ต้องมาชี้นะหน้าอย่างนี้เลยเดี๋ยวก็พากันจัดสรร
มา
ให้คนมาแอบยิงอ่ะ
ป้าเราลองกินไอติมไหม
ไม่เก็บ
ผมอยากกินไง
โอ้ยมึงยามก็ไปแดกสิ
ก็มันขาดตังค์อยู่ยี่สิบ
โอ้ยไม่เกี่ยว โอ้ยของใครของมันจะมาพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนพระสงฆ์ให้คนแอบยิงโดยอัตโนมัติกันอ่ะ
ก็ขอยืมก่อนเดี๋ยวเอามาให้
ไม่ต้องยืม
อยากกินไอติ
เออมายืมกูก็หมด
ม ป้ามีเยอะป้ามีเยอะ
โอ้ย เออไม่ต้องมาเยอะมาเยอะนะตายเลยตายเลยตายเลย
เอากินยี่สิบแช่งหยิบแล้ว
โอ้ย
โอ้โหตะกิดดูนะทุกคน เรียกใครวะ
เออเขากวักมือเรียก
ใครใครป้าใครอยู่ตรงไหน
เพื่อนพี่โนด
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนไม่เห็นเลย
เออบ้านเขานะ
ตรงไหนตรงไหน
เขารู้อะไรดีๆอ่ะ
ตรงไหนไม่เห็นนะ
มันก็ไม่ต้องเห็นละ
มีสิบมีสิบมา
อืม โอ้ยมันทำกูนะ
อะไรยังไม่ทำอะไรเลย
หายกูนั่งอยู่มันทำอย่างนี้เดี๋ยวก็พระก็จัดสรรโดยอัตโนมัติ
อยากกินไอติมไหม
เฮ้ย
มา
ไม่ต้อง
อะไรเนี่ย
แล้วมึงดันกูทำไมล่ะ
ยังไม่ได้ด่านเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โนดจะเกิดมากันโดยอัตโนมัติหมดเลยพระจัดการ
มากินไอติมมากินไอติมมา
มึงก็แดกมึงสิ
ก็ขาดยี่สิบ
เอ้ยมาขาดที่อะไรล่ะ
ให้เขายืมไปเจ๊จบเลย
กูไม่ต้องมายืมแล้วนะกูไม่ได้มีให้มึงยืมกันหรอกนะ
ยี่สิบเอง
เดี๋ยวมากันเต็มที่เลยพระสงฆ์จัดการ
แบงค์ยี่สิบในกระเป๋าเยอะแยะเลย
มา
มึงเออเยอะแยะ
ป้ามีตังค์เยอะแยะเร็ว
ชิบหายไววอด
ไม่ก็ป้ามีเยอะแยะ
โอ้ยมีอย่างพูดกันอย่างนั้นเหรอ
ก็ลองเปิดให้ดูดิ
เออกูไม่เปิดแล้วนะ
ผมอยากกินไอติมมา
มีแค่นี้กูก็ใช้ตลอดชีวิต
ก็ขอยืมไอติมกินไอติมแป๊บเดียว
ใจตลอดชีวิต
มาขอยืมกูทำไมเลยเดี๋ยวก็มากันเต็มที่เลยนะยิงเนี่ย
อ่ะอ่ะเปิดดูแต่ถ้ามีน้อยไม่เอา
โอ้ยกูไม่เปิดให้ดูหรอก
ถ้ามีน้อยจะไม่แตะเลย
กูก็ไม่เปิดให้ดูหรอกนะ
เอ้า
วงการอย่างนี้เดี๋ยวพระก็จัดสรรให้มาโดยอัตโนมัติกันนะเถอะ
แสดงว่าป้ามีเยอะดิ
เฮ้ยมาพูดอย่างนี้เนอะ
แสดงว่าป้ามีเยอะอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็มายิงกัน จริงๆเลยพระสงฆ์จัดการ
แสดงว่าป้ามีเยอะใช่ไหม
ก็ไม่ต้องมาตบตีอย่างนี้นะ
จะตบอะไรแค่ถาม
เอ้ยถามกูแล้วกูไม่เยอะอย่างปากมึงเหรอ
ก็อยากกินไอติมมาก
มึงก็ไปแดกที่เงินมึงมีอ่ะ
ก็ไม่มีมาขาดอยู่ยี่สิบ
มามาขอยืมกูทำไมล่ะ
ก็ป้า
เดี๋ยวมากันเต็มเลยนะพี่ชายเรา
มามายี่สิบ
ชนตีนเนี่ย
พี่ก็ดีมากเลย
กูจะไปเข้าห้องน้ำนะ
เอาไปพาไปไง
โอ๊ย
ไปไหมไปห้องน้ำไหมไปไหม
โอ้ยทำกันอย่างนี้แล้วไม่สบายใจ
เอาไปไหม
เขาถามเนี่ยก็ตอบเขาดิ
เดี๋ยว
ไปไหม
เดี๋ยวเขามายิงกันโดยอัตโนมัติเลย
เอาเขาถามว่าไปห้องน้ำไหม
จะไปจะไป
ไปไหมเจ๊อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพายี่สิบ
โอ้ย
เอาโอ้โห ก็ยี่สิบค่าพาไปอ่ะ
ยี่สิบมึงไปกับคนผู้ร้ายที่จะยิงมึงน่ะ
อ่างั้นอ่างั้นนั่งอยู่นั่นเลย
ไอสัตว์
อ้าวไปด่าเขาเรื่องอะไร
เฮ้ยมึงไม่ใช่บ้านมึงนะ เดี๋ยวมากันเต็มเลยพี่โนพี่ดันไดพี่ศักนิน
ถ้ามีน้อยไม่ยุ่งเลยขอดูก่อน
โอ้ยมาดูอะไรล่ะ
ขอดูก่อนว่ามันมีเยอะหรือมีน้อย
โอ้ยมาดูกันอย่างนี้เดี๋ยวพวกก็ตายกันโดยอัตโนมัติ
นั้นไม่ให้ยี่สิบปล้นนะ
เฮ้ยมึงคนก็มายิงมึงตายนะ
มานะนะผมปล้นนะ
เฮ้ยมาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
จะให้ผมปล้นหรือจะให้ดูดี
โอ้ยมันดูได้ดีๆล่ะ
ๆก็ดูว่ามีจริงหรือเปล่า
ของคนอื่นเขามึงไปนั่งดูดีๆได้ไงล่ะ
แล้วผมปล้นนะ
เฮ้ย
ถ้าปล้นคุณไม่เหลือเลยนะ
เฮ้ยมึงมาทำให้เหลือมึงก็ตายโดยอัตโนมัติ
อ้าวเมื่อเขาไม่ให้เราดูแผลต่อไปผมปล้นครับ
เรียบร้อย
ปล้นจริงๆครับ
เรียบร้อย
เจ๊ยอมเสียยี่สิบดีกว่า
พี่อย่าทำนะ
อย่าทำ
นะเอามาดูก่อน
เออ
ให้เขาดูสิ
ว่ามีจริงหรือเปล่า
มีก็พอใช้แค่นี้
อ่ะดูก่อนดูก่อน
จะมาดูอะไรของกูล่ะ
นานั้นปล้นนะพูดดูไม่รู้เรื่องอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โนนก็มายิงนะ
หมดนะเจ๊หมดนะ
เรียบร้อยเอาให้เขาดู
โอ้ยทำกูอย่างนี้นะ
มีการปล้นนะครับมีการปล้นนะครับ
หมดแล้วนะเจ๊
ป้าจ๋าก็ให้เขาสิ
ให้เขาดูเฉยเอา
โอ้ยแม่เย็ด
เออ
จะให้ดูดีๆไหม
มาดูอะไรดีของคนอื่นล่ะ
ว่ามีเยอะจริงหรือเปล่า
โอ้ยดูได้ยังไงล่ะเดี๋ยวพี่โนนพี่นายพี่ศักนินคือเกิดขึ้นกูจะเล่าให้หมดเลย
นะจะให้ยี่สิบหรือจะให้ปล้น
โอ้ย
จะให้ยี่สิบหรือจะให้ผมปล้น
แล้วมึงมาขอกูทำไมล่ะ
ผมอยากกินไอติมอ่ะ
เออก็ไปแดกเองสิ
ก็ขายยี่สิบไง
โอ้ยพูดอย่างนี้นะ
อืมมาปล้นนะฮะนี่เราปล้นนะครับ
พี่โนด
เรียบร้อย
โอ้ยแม่เย็
เอ้ยอย่ากัดอย่ากัด
ด มึงนะ
อย่ากัดอย่ากัดอ๋อนี่
เฮ้ยมึงนะมึงทำกับกูอย่างนี้นะ
เรียบร้อย
มึงเอาไปอย่างนี้มึง
นี่ นี่
เรียบร้อย
ตายแน่
นะครับ นี่นะทีนี้เมื่อกระเป๋าวิเศษอยู่ที่ผมเนี่ยผมสามารถบังคับ
เรียบร้อย
มึงตายแน่
ให้เขาทำอะไรก็ได้ จะเอาคืนเปล่า
คืน
เรียบร้อย
อายืน
อ่ะ
อายุ
อัดเต้นให้ดูหน่อย
ร้อย
เฮีย
กระเป๋าวิเศษอยู่กับผมแล้วเอาเต้นเต้นหน่อย
ก็เอาคืนมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเต้น
เต้นต้องเต้นก่อนกระเป๋าวิเศษอยู่นี่นะครับ
ถ้าสอนอย่างนี้คนมายิงกูละ
อ่าไม่เอาใช่ไหม
เอาสิ
จะจะเต้นไหม
ก็ของกูอ่ะ
จะเต้นไหม
เต้นสิวะ
อ่ะเต้นดิครับ
มึงสอนอย่างนี้เดี๋ยวมึงก็ตาย
เอา เอาเร็วเต้น กล้วยกล้วยกล้วยเร็ว
เอาเต้นเต้น
ชนตีนชนตีนชนตีน
มะละกอมะละกอมะละกอ
เดี๋ยวมาเต็มที่
อ่าไม่เอาครับผมเอานะครับ
เฮ้ยทำอย่างนี้นะเดี๋ยวพระก็จัดการ
ดูนะฮะดูนะฮะดูนะฮะ ดูนะครับจะเอาหรือเปล่า
เอา
ยืน
เอ้ยมึงชี้อย่างนี้นะชีวิตจริงจะต้องเล่าให้ตำรวจฟังหมดเลย
ยืน ยืนกระเป๋าวิเศษอุ้ย
ศักดินรัตดาวัฒนาดานายมาโนด
โอ้โห
มีแบงค์ร้อย มีแบงค์ร้อยมีแบงค์ร้อย
มึงเอาของกูมาอย่างนี้นะ
อยู่เฉยๆจะเอาคืนไหม
อยู่เฉยๆคืน
นั่งอยู่เฉยๆก่อน
ทำอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวคนก็มายิงโดยอัตโนมัติ
อย่าพูดมากเดี๋ยวไม่ให้คืนนะ
โอ้โหพูดอย่างนี้เหรอ
ยืนก่อน
เย้ย หาย
กระเป๋าวิเศษครับ
ตายแน่เลยนะ
กระเป๋าวิเศษอุ้ย อุ้ยเพียบเลยนี่
เอ๊ะแบงค์สีนี้คุ้นๆนะเจ๊เนี่ย
บอกแล้วกระเป๋าทอง เรานั่งอยู่ด้วยกัน
มึงจะ
แบงค์ยี่สิบกับแบงค์ร้อยคุ้นๆด้วย
จะตายกันเร็วนะ
ที่ฝากมาร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเต้นนิดหนึ่งก่อนจะคืนแล้ว
ปวดหลังมาก
ยืน ให้ยืน
มึงนะ
เอา เอาเอาเอายิงยิงทำอะไรจานไม่ใช่คืน
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยทำอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวมึงตายนะ
นะ ยืนจะเอาคืนไหม
ปวดหลังมากเลยนะ
จะเอาคืนไหม
คืน
อาคุยดีใส่แว่นก่อน ใส่แว่นก่อน
เอามาดิ
อาใส่แล้วขออนุญาต
เอาแว่นอะไรมาใส่
นี่นี่นี่แว่น
โอ้ยชิบหายใส่ปวดหัว
จะจะใส่ไหม จะเอาคืนไหม
มึงพูดอย่างนี้มึงตายแน่เลย
งั้นไม่ให้คืนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมากันแล้ว
จะเอาคืนไหม อาใส่แว่นก่อน
คืน โอ้ย
ใจดี
จะเอาอะไร
ๆดีๆนิดเดียวเอา
ไอ้แม่เย็ด
เฮ้ย ใส่ดีๆใส่
โอ้ยใส่แล้วปวดหัวมากเลยเนี่ย
ปวดหลังใส่ก่อนใส่ก่อน
ดีๆอ้าวนานนั้นอะไรคนอื่น
เออมึงพูดอย่างนี้เลยมึงก็ตาย
จะใส่ไหม
เดี๋ยวมึงก็ตาย
จะใส่ไหม
นี่ปวดหลังมากเลย
จะใส่ไหม
มึงพูดอย่างนี้นะกู
จะใส่ไหม
ชีวิตจริงกูจะพูดกับทางบ้านหมดเลย
จะใส่หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่ไหมใส่ไหม
นี่ไง
อ่ายืนยืนเร็วนิดเดียว
ปวดหลังมากเลยเนี่ย
อ่านิดเดียวจะคืนแล้ว เร็ว นี่โชว์นี่โชว์หน่อยแล้วสเต็ปใส่
ไม่เชื่อ
จะเอาคืนไหม
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนไม่
จะเอาคืนไหม
คืน
และใส่แว่น
เทปหาย
ใส่แว่น
ทำกับกูอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวมากันเต็มเลยนะ
ใส่แว่นเร็ว
พระสงฆ์ก็ช่วยเหลือเราเต็มที่
อ้าวช้าให้คนอื่นแล้วให้คนอื่นไปแล้วเอาไหม
ของกูแล้วกูจะให้ใครอย่างนี้ล่ะ
อ่ะใส่แว่นดีๆอ่ะใส่แว่นดีๆใส่แว่นดีๆใส่ดีๆเอา
มึงนั่นดีๆนะมึงตายแน่ เดี๋ยวพี่โนดมา พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิน
ยกแขนหน่อย อ่ะโยกเอา
อย่าอย่าทอด
เอาทำไม
ต่อทำไมเล่า
จะเอาคืนไหม
คืนโว้ย
อ่ะใส่แว่นดีๆใส่แว่นดีๆ
ชิบหายไววอด ทำอย่างนี้กับกูนะเดี๋ยวเห็นดี
อ่ะยกมือหน่อย
อ่ะยกมือเจ๊
เร็ว ยกมือ
ปวดปวดหลังมากเลยนะเนี่ย
ซ้าย เอาจะเอาไหม
เอาสิวะมึงเอากูมาคลองทำไมล่ะวะ
อ่ะเต้นเร็วนิดเดียวโยกนิดเดียวโย
ปวดหลังมากเลย
แล้วพูดโยเร็วเร็วโยโยด้วย พูดด้วย จะเอาคืนไหม
มึงเอาไปสิเดี๋ยวพี่โนดก็มายิงมึงเดี๋ยวนี้แล้ว
จะเอาคืนไหม
คืนโว้ย
อ่ะใส่แว่นดีๆใส่แว่นดีๆอ้าวไม่เอาไปแล้ว
ไอ้ชิบหายไว้วอด ทำกูอย่างนี้นะเดี๋ยวคนแถว คนแถวนี้เขายิงได้แล้ว
นั้นไม่เอาเอาไปคนอื่นนะครับ
ไม่ได้
ใส่แว่นดิ
เฮ้ยมึงชี้นิ้วกูอย่างนี้นะมึงตายแน่เลย
ใส่แว่นก่อน ใส่แว่นก่อนเจ๊เจ๊
ใส่แว่นเร็ว
กูไม่ใช่มีคนเดียวนะ
อ้าว
ตามมากันเต็ม
เอายกมือหน่อย ลุงตู่ ลุงตู่
ลุงโต
ไอ้ตู่
ไอ้ตู่
รัตนา
ไอ้เฮีย
ไอ้ตู่
ไอ้เหี้ย
ตัวเอง อ่ะพอก่อนเต้นอีกเนี่ยเต้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยใส่เอสเอ็นอ่ะพอละใส่เอสเอลไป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 นิดเดียวเดียวแอนหน่อยแอนหน่อยแอนหน่อยเอวเอวพูดเลย
พี่ ปากดี เจ็บหลังมากเลยพี่
เอาแว่นลงหน่อยได้แว่นลงหน่อย
อ่ะเอาแว่นนิดเดียว
โอ้ยปวดหลังปวด
เต้นก่อน
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอาเอวเอวเอวเร็วเอวเอวเอวพูดเลยเอว
คอมาก มึงพูดกันอย่างนี้เดี๋ยวตายกันเร็วนะ พี่นะ
นิดเดียวเร็ว
ปวดหลังมากเลย
จะคืนแล้วจะคืนแล้วเอว
เอว
ตัวเว้ย
โว้ย คุยโว้ย
โอเค น่ารักจังเลย
พี่อะ
น่ารักจังเลย
นะสิ่งนี้กูเป็นพยาบาลนะ
อะไรนะ
กูด่าคนได้เพราะสงสั่งมาแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
ต้องร้องเพลงให้ตู่นะ